Like a river, I've got peace like a river. I've got peace like a river in my soul. I've got peace like a river. I've got peace like a river. I've got peace like a river in my soul.
Hello guys สวัสดีพวกเราทุกคนนักเรียนชั้นป .5 นะคะสำหรับบทเรียนในวันนี้ของนักเรียนก็ยังคงจะอยู่ในเรื่องของ listen and read นะคะ เป็นการฟังแล้วก็เป็นการอ่านนะคะ จะอยู่ในหน้า 29 นะคะ นักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมาแล้วเปิดไปที่หน้า 29 คุณครูจะรอนักเรียนนะคะ
I've got love like an ocean. I've got love like an ocean.
เมื่อนักเรียน ได้หนังสือแล้วนะคะ
I've got love like an ocean in my
เดี๋ยวเรามาฟังเสียงของ เจ้าของภาษากันนิดหนึ่งนะคะ เพื่อช่วยให้นักเรียนออกเสียงได้ถูกต้องนะคะเรามาฟังเสียงเจ้าของภาษากันเลยค่ะ
Ocean, sea, lake, large, small, the canal, the river, the stream, long, short, far from. Near to the sun.
ทันไหมคะนักเรียนถ้าไม่ทันเดี๋ยวเราฟังอีกครั้งหนึ่ง
Ocean, sea, lake, large, small, the canal, the river, the stream, long, short, far from. Near to the sun.
Like an ocean, I've got love like an ocean. I've got love like an ocean in my soul.
สำหรับในบทนี้คุณครูคิดว่าน่าจะเป็นที่ชื่นชอบหลายๆคนนะคะนักเรียนเมื่อพูดถึงมหาสมุทรทะเล ทะเลสาบนะคะ ความกว้าง ความใหญ่ ความเล็กนะคะ คลอง แม่น้ำ ลำธาร สายเล็กๆนะคะ ความยาว ความสั้น แล้วก็ใกล้ดวงอาทิตย์ ไกลจากดวงอาทิตย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูเสียงของเจ้าของภาษากันอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับคุณครูได้ชี้ให้นักเรียนได้สังเกตนะคะเสียงเจ้าของภาษานั้นจะช่วยให้เราออกเสียงได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคะ
Ocean, sea, lake, large, small, the canal, the river, the stream, long, short, far from. Near to the sun.
I've got joy like a fountain. I've got joy like a fountain. I've got joy like a fountain in my
เรามาดูคำแปลนะคะ คำแรกครูไม่ออกเสียงให้นะคะ เพราะว่าเจ้าของภาษาเขาออกเสียงให้ไปแล้วนะคะ ลองดูว่านักเรียนจะอ่านได้ถูกต้องไหมนะคะ คำแรกเลยนะคะ มหาสมุทร ทะเล ทะเลสาบ กว้าง เล็ก นะคะ คลอง แม่น้ำ ลำธาร หรือกระแสน้ำสายน้ำก็ได้นะคะ ยาว สั้น ไกลจาก ใกล้ดวงอาทิตย์นะคะ ไกลจากดวงอาทิตย์ ใกล้ดวงอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเราฟังเสียงเจ้าของภาษาอีกรอบหนึ่งเป็นการสรุปนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้ไปฝึกหัดอ่านนะคะ
Ocean, sea, lake, large, small, the canal, the river, the stream, long, short, far from. Near to the sun.
Soul. I've got joy like a fountain. I've got joy
สำหรับวันนี้นะคะ ครูคิดว่านักเรียนน่าจะได้พื้นฐานไปฝึกหัดอ่านนะคะ แล้วก็ได้พื้นฐานในการหัดฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บาย see ya.
I've got love.